สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการแพ็ค ของที่ระลึกนะคะ เมื่อมีคนเขาทักมาขอซื้อต่อนะคะ ก็นี้นะคะฝนก็ได้มีการออเดอร์กระปุกมา แล้วก็ทำการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นพวกสติกเกอร์ นะคะ แล้วก็สติกเกอร์หน้าปกนะคะ แบบนี้ เพื่อเอามาติดกระป๋องนะคะ ส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบเป็น signature อะไรเงี้ย ตรงที่แบบสินค้าที่เราตั้งชื่อนะคะ ก็เป็น เกี่ยวกับฟีโรโมนของตัวฝนเองนะคะ ก็ ไม่ได้แบบขายดีอะไรมาก เพราะว่าเราลงทุน เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบทุ่มเท แล้วก็ให้ค่ากับสิ่งที่มันขายได้ แม้ว่าจะมีนานๆ จะมีคนทักมา อยากจะซื้อสักทีนะคะ ฝนก็เป็นคนที่ทุ่มเทแบบนี้แหละค่ะ บางทีทุ่มไปก็ ขาดทุนบ้างก็มีนะคะ ก็ฝนก็อยู่ในพื้นฐานการขายสินค้ามือสอง เสื้อที่ฝนใส่ แล้วก็ ของที่ฝนใส่นะคะ บางคนก็ทักหาเสื้อยืด อยากได้เสื้อที่ฝนใส่ ฝนก็จะถามว่าพี่จะเอาแบบ ซักหรือไม่ซักคะอะไรเงี้ย พี่จะไปซักเองหรือว่าจะให้หนูซักให้อะไรเงี้ย แต่ถ้าจะให้ส่งไวก็คือถอดปุ๊บก็ส่งได้เลย ก็คือพี่เอาไปซักเอง แล้วคนส่วนใหญ่เขาจะ สั่งสินค้า ที่ฝนใส่เขาขอเอาไปซักเองนะคะ ก็เอาไปทำอะไรฝนไม่สนใจค่ะ ฝนถือว่าฝนไม่ได้เป็นโรคติดต่อ แล้วก็ เป็นคนที่รักษาความสะอาดร่างกายในระดับหนึ่งนะคะ ก็ดีสิ <laughs> ประหยัดน้ำซักผ้าดีอะไรเงี้ย อย่างเวลาฝนติดกระป๋อง ฝนก็จะติดแบบนี้ แล้วก็อันนี้สติกเกอร์เพิ่งมาใหม่นะคะ นี่นะคะ ติดกระป๋องไปก็ทำเองหมดทุกอย่าง เพราะว่ามัน นานๆจะมีคน นะคะ มาสั่งของแนวนี้ฝนก็มีเวลาทุ่มเทให้กับ การแพ็ค นะคะ นี่ค่ะ ติดแบบนี้เลย ติดด้วยตัวเอง ติดเบี้ยวๆหน่อยก็ขออภัย แล้วก็ติดมาเป็นรูปแพ็กเกจอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ความเป็นมาที่มาที่ไปของเราในการมาขายของชิ้นนี้นะคะ เป็นประวัติ นะคะ ฝนเชื่อว่าหลายๆคน เห็นแล้วจะเข้าใจ บางคนเขาก็มาซื้อเพราะว่าแพ็กเกจกระป๋องก็มี พอเราใส่แบบนี้ไปปุ๊บ คราวนี้เราก็จะมาใส่สินค้านะคะ เนี่ยอย่างสินค้าอันนี้เป็นของที่จะส่งให้ลูกค้านะคะก็พอใส่เสร็จแล้วก็จะมีรูปตอนใส่นะคะแล้วก็ส่งไปให้เขาเขาก็ไปซักเอง นะคะ ส่วนการทำกิจกรรมของเราอ่ะ คือก็ฝนก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งปกติทำงานบ้านออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็ ทำงานต่างๆนะคะ ก็มีกิเลสตัณหาเหมือนกับทุกคนบางคนก็ผู้ชายก็จะช่วยตัวเองฝนก็จะช่วยตัวเองอย่างแต่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยช่วยตัวเองแล้วแบบว่า มันก็จะเปื้อนเกงในตัวนั้นสมมุตินะเป็นกางเกงในพอฝน ใส่เสร็จฝนก็ส่งไปให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้ฟีโรโมนของฝน คือ ของฝนเลยนะคะมันก็จะมีอุปกรณ์การช่วยก็เหมือนคนปกติทั่วไปอะค่ะพี่ นะคะหนูก็พูดละเอียดนะแต่ก็จะไม่สามารถลงลึกไปได้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ มาดูขั้นตอนการแพ็คฝนก็จะใส่แบบนี้ นะคะ ของชิ้นนี้มันเหมาะกับการเป็นเหมือนกับแบบของที่ระลึกอะค่ะเหมือน feel เหมือนของต่างประเทศอะต่างประเทศเขาก็มีนะคะญี่ปุ่นเขาก็มีของพวกนี้แหละแต่บางคนเขาอาจจะแบบไม่ได้มาลงทุนอะไรเหมือนกับฝนอะไรเงี้ยฝนมีความรู้สึกว่า ฝนเป็นคนไม่ได้เป็นคนพิเศษอะไร แต่ฝนแค่ให้ค่ากับคนที่ติดตามฝน เพราะฝนมีความรู้สึกว่าโหเราไม่ได้ดังเราไม่ใช่ดาราแต่เรามีคนติดตามเขาเอาเงินมาให้เรา เราก็ควรจะขอบคุณเขาด้วยความตั้งใจส่งสินค้าอันนี้พอแพ็คแบบนี้ปุ๊บหนูก็จะทำการติดสติกเกอร์ นะคะ นี่ สติกเกอร์ก็บรรจงติดแบบนี้ สติกเกอร์อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายของฝนนะคะฝนฟีโรโมนเดตินี่เป็นถ้าแปลเป็นไทยว่า พรหมลิขิตของกลิ่นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่มาที่ไปของสติกเกอร์อันเนี้ย มันมีความหมายบางคนชอบฝนหลงรักฝนตั้งแต่แรกเห็นชอบฝนตั้งแต่แรกเห็น เวลาเขาได้ของของฝนไปเขาอาจจะเป็นจินตนาการเอาไปเป็นความสุขทางใจหรือเอาไปมโนอะไรก็แล้วแต่ นะคะเหมือนกับเขาแบบใกล้ชิดฝนโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้จักกัน ก็เหมือนกับการจูบใครสักคนหนึ่งเราก็อยากจะแบบเหมือนปิดตาจูบใครสักคนหนึ่งที่เราชอบแล้วแบบ คือเราไม่อยากรู้เลยว่าคนคนนั้นเป็นใครแต่เราอยากจะจูบใครสักคนหนึ่งก็เหมือนกับเวลาที่พวกพี่ได้ของของฝนไป แล้วฝนก็เป็นการขอบคุณนะคะผ่านทางสิ่งของก็คือการทุ่มเทการซื่อสัตย์ว่าใช้จริงใส่จริงแล้วก็ส่งให้พวกพี่ตรงปกจริงๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวตนฝนจริงๆกลิ่นฝนจริงๆนะคะนี่คือความซื่อสัตย์ แล้วก็ที่ แทนคำขอบคุณที่ส่งให้พวกพี่ไปนะคะต่อให้พวกพี่ได้ไปปุ๊บเนี่ยพวกพี่จะเอาไปเป็นของสะสมหรืออะไร หนูก็ไม่ได้สนใจแล้วนะคะ บางคนก็อย่างเช่นอันนี้ก็มีคนสั่งถุงเท้านะคะ ฝนก็จะใส่ถุงเท้าแล้วก็ส่งไป เขาก็เอาไปซักเองก็มีนะคะ บางคนก็เป็นเสื้อยืดนะคะ ใส่เต็มวันใส่ทำงานบ้าน เขาก็จะระบุเลยว่าฝน ใส่วิ่งได้ไหม ใส่ทำงานบ้านได้ไหม เดี๋ยวพี่ให้ เงินที่เขาให้มาเนี่ย คือมันเหมือนเป็น เหมือนสินน้ำใจมากกว่า เข้าใจปะ มันเหมือนกับแบบเป็นเงินแบบพิศวาสอะเฮ้ยน้อง จะขอถุงเท้ามันก็ใช่ที่อ่ะน้องเดี๋ยวพี่ให้500อะไรเงี้ย ขอถุงเท้าคู่นึงนะ ไม่ต้องซักนะพี่อยากได้ของฝน มันก็จะเป็นแนวนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่หนูทำไปเนี่ย หนูลงทุนกับมัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ แปลกแล้วก็คนที่เขาไม่ชอบ แต่หนูตั้งใจนะ อะไรที่เป็นอาชีพ หนูบอกตรงว่า หนูก็ได้รับผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ อย่างน้อยค่าน้ำมันรถ เวลาไปเที่ยว หนูก็หาเงินของหนูได้ด้วยตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ บางทีหนูร้อนเงินหนูก็ เน้นขายของพวกนี้เป็นพิเศษ แต่พอที่หนูแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงิน หนูก็มีไม่ขายเหมือนกัน ก็บอกว่าเอ้ยคิวเต็มค่ะในจริงคือไม่ได้คิวเต็มหรอก คือแบบ หนูไม่อยากขายอ่ะหนูขายแล้วแต่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ก็คือ หน้าโปรไฟล์ก็จะมีเป็น LINE OA นะคะ @fonpreloved นะคะ @fon โอเค @fonpreloved นะคะเทคเข้ามาใน LINE อะค่ะ นั่นแหละมันก็จะขึ้น อันนั้นเป็น OA ก็เพิ่มเพื่อนได้เยอะนะคะ ก็ไม่ต้องมาจีบหนูนะ เพราะว่าหนูมีความสุขกับการใช้ชีวิตตัวคนเดียวดีค่ะ เพราะว่าชีวิตตัวคนเดียวหนูยังขายกลิ่นกีตัวเองเลยค่ะพี่ กลิ่นฟีโรโมนตัวเองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตราบใดที่หนู ยังไม่มี อาชีพที่เหมาะสมก็ หนูยังไม่พร้อมที่จะมีใครค่ะ เพราะว่าหนูไม่อยากสร้างปัญหาให้กับชีวิตคนอื่น เพราะตอนนี้หนูมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเอง หาเงินแค่พอตัว เอาตัวเองรอด แล้วก็ ดูแล ครอบครัว แค่นี้ก็สุขที่สุดสำหรับหนูแล้วค่ะ นะคะ ถ้าจะเจอใครสักคนหนึ่งมาจีบ ก็ขอแบบอย่ามาจริงจังกับชีวิตหนูเลยค่ะ <laughs> ถ้าแบบว่าคบแบบผ่านๆ ปีเดียวแล้วเลิกก็โอเคคุยกันรู้เรื่องหน่อย คือแบบอย่าคาดหวังเรื่องอนาคต ยืนยาวจากหนูเลย เพราะว่า ชีวิตหนูไม่แน่ไม่นอนค่ะพี่ หนูมีความรู้สึกว่าหนูเน้นใช้ ความสุขกับชีวิต มากกว่าการที่จะแบบ มีภาระกับใครสักคนหนึ่งอะนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะพี่นี่ค่ะ เวลาหนูแพ็คก็จะเป็นแบบนี้ก็ส่งมิดชิดนะคะ พี่เห็นแพ็กเกจแล้วพี่ก็จะรู้แล้วกันว่าหนูตั้งใจมากนะคะ ขอขอบพระคุณพี่ๆที่อุดหนุนแล้วก็ support หนูมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ